ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พร้อมทั้งยังนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะ ว่าเราได้ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและปฏิบัติภารกิจในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะช่วงนี้ค่ะและหลายพื้นที่ก็ประสบกับปัญหาอุทกภัยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และกำลังพลเวรเตรียมพร้อมนะคะ ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลาก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ณ บ้านอู่ล่อง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทหารพันดีวิถีสามหมอก โดยดำเนินการทาสีรั้วล้อมคอกโค ณ บ้านคอนพึ่ง ตำบลแม่ขะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ